โอเคครับ สวัสดี สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ เราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วกันนะ โย้ย สีแดงก็แล้วกัน สีแดงเพิ่มความงาม เจ๋ง สีแดงจะเป็นออรัมสีเหลือง สีเขียว สีน้ำตาลทราย ใช้ดาบไปละ ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนเยอะก็น่าเบื่อ เปลี่ยนเยอะพี่ก็ไม่ชอบ เราต้องเน้นของแรงๆอีกแล้วเหรอ เน้นของแรงๆแล้วเหรอ อะไรอะไรพี่ไม่สนใจ พี่อัพหัวอย่างเดียว อัพมั่วอย่างเดียว มังกรนี่น่าจะเอาไป เอากูเล่นแต่มังกรแล้วกัน <laughs> มังกรแล้ว มันมีท่าไหนมันน่าสนใจวะเนี่ย โอเคครับกูเล่นแต่มังกรนะ ไม่ใช่ มันมีด่านใหม่ไหม ด่านใหม่ก็ผมว่าจะไม่มีนะจ๊ะคนดีของฉัน โปรดเธอมั่นใจ โอ้โห ไม่มีเหี้ยอะไรเล่นเลย เย็ดแม่ แม่งเต็มทุกห้องเลยว่ะ สรุปแล้วกูต้องสร้างเองอ้าว อะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่เล่นกับคน รู้เล่นกับบอท จงสนทยายให้พี่ฟังหน่อย ออกมา โอ้ พลังขึ้นเตา พลังขึ้นเตาน้ำแข็ง พลังขึ้นเตาโซดา โซดาไฟ <laughs> โอ้แหละ เอานี่ไปกิน ปักษาวายุ โอ้ อีกูตาย กูตาย กูตาย อุ้ย เย็ดแม่ อุ้ย นี่ไปไหน นี่ไง โอ้ พลังขึ้นเตา อ้าว ช่วยกูด้วยเร็วเข้า เออน่าสวยเพื่อน กินเลือดไอ้ what the fuck กูเอามางั้นแหละ ไร้สาระกันไป สำหรับช็อตนี้ ตายไปสอง กูกูทีมเลยวะ อยู่ทีมสีแดงยังไม่ได้แดกเลยเฮีย <laughs> โอ้ได้แดกแล้วแดกตัวหนึ่งแล้ว โอ้แดกตัวที่สองแล้วโอ้ยังโสดยังโสดโอ้โห บ่นไม่ได้เลย เข้าเกียบรวยเพื่อนไม่ได้เลยนะ มันมาละกูขวางทางแม่งเลยมาดิมาดิ มาได้ก็มาดิเวนนี่ เฮ้ยอมอะไรวะ ไอ้แม่ยัด อะไรเฮ้ย เออละ จะไปไหน เรียบร้อย ปลดปล่อยแต่ลิมิตชีวิตเกินร้อย นั่นแหละสวยไปรุ่นเนี่ยเฮ้ยทำอะไรโอ้โหยังสูดไอ้เหี้ยยังสูด ไม่ธรรมดาเนี่ย เอาบัตรพลังไม่พอ เติม อุ้ย ชุบชีวิตเร็ว ปิว อีกคนนึงอีกคนนึง ปิว อีกหนึ่งคน อุ้ยเหี้ยอ้าวกูได้ เหี้ยแหมมันโกงอ่ะเหี้ยมันโกง ร้อน ไม่ไหวแล้ว เอาไปกินนะยับไปโอ้ยยับ เฮ้ยโดนโดนโดน โดนอยู่โดนอยู่ไอ้สัตว์ยังสุด ออกมา หุ่นเชิด หุ่นเชิด ไม่มีใครมาเลย นั่นแหละสวย ระยะเผาขนอยู่ ปิว แน่จริงมาบนอยู่วะ มาสะพานอยู่วะ เออนั่นน่ะสวยเพื่อนรักมาแล้วมาแล้ว อ๋อระเบิดดักทาง ระเบิดดักทางอุ้ย โอ้ เอาเลยยิงยิงยิง นั่นน่ะสวย นั่นน่ะสวยวัยรุ่น ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง วูมาแล้ว รถไฟเล่น เอาจริงเหรอเนี่ย รถไฟเล่น no อย่าทำกับข้อยอย่างนี้รถไฟเล่นเงียบๆอย่าทำกับข้อยอย่างนี้ ไซเลนจีโอ้ย ไซเลนจี ไอ้โง่ กูโยนไปไหนเนี่ยมึงอะไรโง่เฮีย ใครเป็นอะไรวะอย่าเพิ่งเป็นอะไรมัน stop ไม่ได้ มัน stop ไม่ได้เย็ดแม่ ยิงดิยิง อุ้ยโอ้โหเหี้ย โอเมก้าสามหกเก้า หนึ่งในใจคุณ นั่นแหละสวยไม่รุ่น เยี่ยมกระเทียมดองมาก ไปยิงระยะปะไกล ไป มาดิเวนมาดิ โอ้แหละ เติมเลือดดิ โยนมาทำเหี้ยอะไร อุ้ย อุ้ยช่วยกูด้วย ว้า เฮ้ยเออน่ะสวยยัดแค่ ยังสุด ผมสู้กับหุ่นโรบอทไป อุ้ยยะอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหหลบสวย หลบสวยเกือบตายละกูจะตายละ โอ้โห เฮ้ยอุ้ยโอ้โหหลบได้ เฮ้ยอุ้ยฮึบฮึบ โอ้แม่เจ้า ช่วยด้วยเลยเออ มึงจะเกิดแล้วนะไอสัตว์ อีโตฟาดหน้าแมงเลยไปเนี่ย อีโตฟาดหน้าแมงเลยเอ้ยว่า ทำอะไรกับมึงไอ้โง่ ยัดหม่ำ เฮ้ย เอาแหละ โอ้โห และกูที่ดึงด้วยนะ เล่น นี่ด่านอะไรอ่ะ โอ้ด่านเก่าเย็ดแหมม เฮ้ยแล้วมันสร้างใหม่ได้นี่หว่าเอาใหม่ได้ไหม มันสร้างใหม่ได้นะเรากดได้ตัวแรกดิ ใหม่เฮียอะไรอยู่เวน มันสร้างด่านยังไงวะ โอ้ยพอแล้วกันไม่เล่นต่อแล้วพอพอ มันยาวแปดนาทีแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ